คุณผู้ชมครับ วันนี้กุนซือมาริโอยูรอฟสกี้วางแผนในเรื่องของการ training การฝึกซ้อมไว้ สอง เวลาด้วยกันนะครับ ก็คือช่วงเช้าเป็น Exclusive Fitness หนึ่งใน partner ที่ให้การสนับสนุนสโมสรกิเลนผยอง และก็ชุดเยาวชนนะครับ ในเรื่องของการ build up ร่างกายนะฮะ แฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหน ต้องการหาสถานที่ออกกำลังกายที่สะดวกสบายนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ครบครันนะฮะ แนะนำที่ Exclusive Fitness นะครับ ตรงข้ามกับมอสโขทัยในห้าง Behind นั่นเองนะครับ ช่วงนี้ Exclusive Fitness มีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากลูกค้าเพียบเลยล่ะครับ คุณผู้ชมไปทดลองเล่นฟรีก่อนก็ได้นะครับ เผื่อเล่นฟรีแล้วคุณติดอกติดใจ ก็สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิก และจะได้รับการดูแลจากเทรนเนอร์ที่มีประสบการณ์และมีคุณภาพในการ build up ร่างกายของคุณให้หุ่นสวยโดนใจนะฮะ ช่วงเช้าก็ training กันไปตั้งแต่ช่วง แปดโมงเช้าแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะฮะช่วงเย็น สิบหก นาฬิกานะครับ โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ก็พาเหล่าขุนพลกิเลนผยองของเรามา training กันต่อที่สนามมาวินสเตเดียมนะครับ
แบงค์มากูเตะมา ให้ให้ลงมาเลยพี่วินมาไม่ทัน
ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันว่าโปรแกรมนัดถัดไปของสโมสรกิเลนผยองก็คือการบุกเยือนการท่าเรือในฟุตบอลกลางสัปดาห์จะบอกว่าเป็นเกมตกค้างก็ได้ก่อนหน้านี้ที่เราเคยไปเยือนการท่าเรือและเกิดไฟดับนั่นเองนะครับเราก็ยกจากวันนู้นมาเตะกันวันนี้นะฮะวันที่สองธันวาคมนะฮะเตะกันที่แพสเตเดียมที่เดิม แต่ปรับปรุงไฟใหม่แล้วนั่นเองล่ะครับ ก็เรียกว่าโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เองก็มีเวลาพอสมควรนะครับในการปรับจูนทีมให้ลงตัวสำหรับเกมที่จะบุกเยือนการท่าเรือใครที่เจ็บอยู่ก็จะได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายใครที่ล้าจากเกมเชียงรายจากการเดินทางต่างๆนะฮะก็จะได้เรียกความสดชื่นกลับมาได้เพราะเราพอมีเวลาพอสมควรในการที่จะเจอการท่าเรือนั่นเองล่ะครับ ส่วนใครที่ไม่เห็นในการ training น้องๆกลุ่มนั้นก็อาจจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เล็กน้อยนะฮะก็ให้ทีมแพทย์ดูแลฟื้นฟูสภาพร่างกายที่สนาม เอส ซี จี Stadium นั่นเองนะครับหรืออย่างซาดอร์มีซาเยฟก็ให้ทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดที่สนาม เอส ซี จี Stadium แต่ก็ไม่ใช่อาการเจ็บที่รุนแรงนะครับก็สามารถที่จะสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมได้หลายคนก็ทันเกมท่าเรืออย่างแน่นอนแล้วครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศการ training บางส่วนที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากครับ
Orange in the middle. Green, no move.